สบายดีพี่น้อง แสงดาวมาพบกับช่องแสงดาว Channel อีกแล้ว มื้อนี้แสงดาวมาที่ปราสาทเฮือนหินพี่น้อง มากับพอดีปรับกันกับมันเพิ่นแห่ปราสาทผึ้งพี่น้อง เพิ่นก็สิได้แห่ปราสาทผึ้งอ้อมปราสาทเฮือนหินพี่น้อง ทางพุ่นก็เป็นปราสาทหินจำลองพี่น้อง ผู้คนมากหน้าหลายตาพี่น้องมาร่วม บุญร่วมกุศลในมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นปราสาทเฮือนหินจำลองพี่น้อง แสงดาวก็มาพอดีปรับเลย เพิ่นแห่ปราสาทผึ้ง ก็มีผู้คนมากหน้าหลายตาพี่น้อง
ขอเชิญเด้อลูกหลานเนาะ เออมาแต่ไกลแต่ไกลมาแต่เรือแต่ใต้เนาะ ขอเชิญร่วมในขบวนแห่ปราสาทเผิ้งเนาะ เอาขอเชิญลูกหลานเนาะผู้ใดบ่ทันได้ดอกไม้ธูปเทียน ขอเชิญมา
อันนี้ก็เป็น บูชาดอกไม้พี่น้อง แล้วก็ห้านค้าห้านขาย
ทาง ดังไฟก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอันสลาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนายิโกปะ
อันนี้ก็จะเป็นหอบที่สองเนาะ <laughs> ขึ้นใส่มานักปวดบ่ ได้แบกหลายกว่าบ่ ผู้คนก็มากหน้าหลายตาพี่น้องเข้ามา ร่วมเฮ็ดบุญศีลกินทานในมื้อนี้มื้อนี้ก็คือมื้อเปิดงานเนาะเพิ่นว่า แล้วก็ยังมีพี่น้อง เพิ่นน่ะเพิ่นก็มีกีฬาอยู่ที่มสเฮือนหิน ก็คืออยู่โรงเรียน เพิ่นก็สิได้ แข่งขันกีฬากันพี่น้อง กีฬาบานเตะ ก็มีผู้ใหญ่มากหน้าหลายตาพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ ในเขตเมืองไชภูทอง เข้ามาร่วม เปิดงานพิธีเปิดงานบุญประเพณีผาสาทเฮือนหินพี่น้องอยู่ที่เมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตแห่งนี้ คนว่าเดียวกันพี่น้องเพิ่นก็มา ผู้แล้วเพิ่นก็เดินทางมาแต่บ้านเวิร์นคูน นี่ก็น่าสิเป็นรอบที่สามพี่น้อง น่าสิเป็นรอบที่สามแล้วเพิ่นแห่นี่ก็น่าสิเป็นสามรอบพี่น้อง นี่ก็คือบุญประเพณีบุญบ้านเฮือนหินเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง บุญประจำปี ปีนี้มีไฮไลท์พี่น้องในครบรอบสามปีมื้อนี้มีวงดนตรีมาลงนำ น่าสิเป็นรอบสุดท้ายพี่น้องแล้วเพิ่นก็สิได้ขึ้น เอ่อหยุดแล้วก็ขึ้น นำผาสาทเผิ้งขึ้นสู่ผาสาทเฮือนหิน น่าสิประมาณนั้นพี่น้อง สิประมาณนี้พี่น้อง เพิ่นก็สิแห่อ้อมปราสาทเรือนหินประมาณสามรอบพี่น้อง อันนี้คือพิธีแห่ปราสาทผึ้งพี่น้อง นั่นก็สิแม่นเฮือพี่น้อง เพิ่นก็น่าสิมาร่วมบุญนี่แหละเพิ่นกำลังสิกลับเนาะ น่าสิเป็นบ้านดอนหรือใด หลังจากแห่ปราสาทผึ้งแล้วสามรอบแล้วเพิ่นก็สิได้มาบูชาสักการะบูชาปราสาทเรือนหินเนาะพี่น้อง ก็เพิ่นก็สิได้มาวางดอกไม้ธูปเทียนอยู่ที่
เอา
ด้านหน้าของปราสาทเรือนหินพี่น้อง
ดอกไม้ธูปเทียนนั่นเอาเข้าไป ข้างปราสาทหินบนเพิ่นตั้งเป็นนั่นเด้อไปปักมา เอาก็ ที่ว่าผู้ใดที่ว่างดอกไม้ ธูปเทียน อ่าหลักฐานะนิมนต์ท่านครูบาอาจารย์เฮา อาว่างในจังมาทำพิธีทางด้านศาสนาเนาะและเฉพาะไม่เสียเงินเฮาทางคณะกรรมการของเฮาเนาะ